ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย รับชมแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขในสูตร หลักหน่วยบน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 ห้าตัวเลข ประจำงวดวันที่ สิบหกทับห้าทับหกแปด ลงครั้งที่สอง ใน YouTube we พารวย วันนี้สุดหล่อก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมที่ สุดขี้เล เข้ามารับชมรับฟังทั้งลุงข้างบ้านและป้าข้างบ้านที่เข้ามารับชมรับฟัง นะจ๊ะ พูดว่าขี้เหร่เดี๋ยวเขาก็ไม่ดูคลิปตัวเองหรอก <laughs> เอางั้นงั้นเปลี่ยนคำว่า ท่านผู้ชมที่สุดรวยสุดสวยสุดหล่อทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง <laughs> สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นรับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงตัวเลขจะเข้าหรือเปล่านี่ <laughs> ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ไม่มีใครล่วงรู้ อนาคตนะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรตัวเลขก็ทำตามสูตรเพียงเท่านั้น ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นก็ไม่มีใครตอบได้นะครับก็ลงไว้เพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็ พิมพ์เหมือนป้าข้างบ้านมานะครับก็ได้นะครับ ส่วนมาก ก็จะพิมพ์มาแบบแปลกๆนะครับที่อาจจะคาดคิดไม่ถึงนะครับ ทั้งลุงและป้าข้างบ้านที่พิมพ์เข้ามาก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ บางคนเขาก็พิมพ์มาขอบคุณค่ะขอบคุณครับแต่ป้าข้างบ้านเขาจะไม่พิมพ์เหมือนชาวบ้านนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ ไปไล่อ่านดูแล้ว <laughs> ก็ มีทั้งคนที่ชื่นชอบไม่ชื่นชอบนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เพียงแค่ ถ้าพิมพ์ แบบ เหนือจินตนาการก็จัดส่งไปดาวอังคารนะครับก็หลายรายแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็เป็น แนวทางนะครับทางของสุดหล่อที่คิดค้นสูตรตัวเลขมาให้รับชมรับฟังนะครับ ก็ คุณก็อาจจะ หัวเราะในวันที่ผมเอาฮานะครับ แต่คุณก็อย่ามาร้องไห้เสียใจในวันที่ผมเอาจริงนะจ๊ะ <laughs> หัวเราะในวันที่ผมเอาฮา อย่าเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลนะครับอาอาจจะเป็นคล้ายกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับในช่วงนี้ก็เป็นร่างทองของแมนยู แล้วนะครับนักเตะแมนยู แต่ก่อนก็อาจจะเป็นตัวตลกของทีมนะครับปัจจุบันก็เป็นตัวหลักแล้วนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับต่อไปก็คงจะไปจับประตูแทน อันเดโอนาน่านะครับ เขาใช้สายตาเซฟบอลเกินไปนะครับช่วงนี้ น่าจะเอาแม็กไกวไปจับประตูแทนนะครับต่อไป ก็ คนที่บรรยายนี้ก็เป็นแฟนตัวยงของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าใครคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ ต่อไปก็นำเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามสามสอง นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลัก หมื่นบวกหลักพันบวกสองที่นะครับก็เป็นห้าบวกเจ็ดบวกสองที่เท่ากับสิบสี่ ก็เลขสี่นะครับจากนั้นก็นับเพิ่มไปเลยนะครับก็เป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยบนส่วนสองตัวบนก็มาครบนะครับเจ็ดและแปด ส่วนหน่วยล่างก็มาเลขหกนะครับ ก็มาครบสามตัวบนนะครับหกเจ็ดแปด หกออกหกแปดเจ็ดนะครับ ก็ สังเกตเอานะครับเพราะว่าผมก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตเอานะครับบางครั้งผมก็ไม่สามารถ ที่จะบรรยายครอบคลุมไปหมดนะครับ ตรงไหนไม่ได้บรรยายก็ให้ท่านผู้ชมคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเองนะครับ ควยนะครับ ต่อไปก็นำหกหกเก้า หกแปดเจ็ดสามหกนำมาตั้งก็ใช้ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสองคงที่นะครับก็เท่ากับสิบเจ็ด ลงท้ายเจ็ดก็เลขเจ็ดนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับหลักหน่วยบนทำได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับเลขเจ็ด ในตำแหน่งแรกเลยนะครับ ส่วนสิบล่างก็มาเข้าเลขแปดนะครับ ออกสองหกหก สองสองเจ็ดแปดห้า ก็มาเข้าตามผลคำนวณนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นสูตรที่ยาวๆสักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเข้าหนึ่งงวด แล้วก็หลุดไปนะครับ <laughs> ก็ต้องหาสูตรมาทดแทนบ่อยนะครับ ต่อไปก็นำสองหกหก สองสองเจ็ดแปดห้ามาตั้งนะครับก็ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสองที่ก็เป็นหกบวกหกบวกสองที่เท่ากับสิบสี่นะครับลงท้ายสี่ก็เลขสี่ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นห้าหกเจ็ดแปดนะครับว่าหรือว่าไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับเลขแปดนะครับ สิบบนก็มาแปดเหมือนเดิมนะครับวินตัวเลขก็เป็นสี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปดก็มาเลขเบิ้ลก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าวินตัวเลขปกติก็เป็นสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปดประมาณนั้นนะครับ ก็เข้าหลักหน่วยบนไปเลขแปด ก็น่าจะบรรยาย ถูกต้องตามสูตรนะครับที่เขามารับชมรับฟัง ต่อไปก็นำสองหนึ่งสามสามแปดแปดศูนย์หกนำมาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสองที่ก็จะเป็นหนึ่งบวกสามบวกสองที่เท่ากับหกนะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์หรือว่าหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ หลักหน่วยบนห้าตัวเลขทำได้เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์จะมาหรือไม่นั้นวันที่สิบหก ทับห้าทับหกแปดก็รอผลออกนะครับ ผมก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรย่าบรรณาบรรอาบรรพี่บรรน้องบรรจิกบรรก๊อกให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ทั้ง ท่านผู้ชมที่สุดหล่อสุดสวยที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ซึ่งทาง ผู้บรรยายเองก็เป็นสุดหล่อมาบรรยายเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น วันที่สิบหกก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับ ก็เลยต้องพิมพ์ เป็น ตัวหนังสือไว้ก่อนนะครับ ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนคำนวณก็เป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้นนะครับ ก็สถิติมาแบบนี้ก็พิมพ์มาแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตล่วงหน้านะครับว่าเลขออกอะไรนะครับ ดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็อธิบาย ตามเนื้อหาตามความเป็นจริง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ในการศึกษาข้อมูลตัวเลขการคิดคำนวณ ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชื่นชอบเลขสูตรคำนวณสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เช่นเคยนะครับ ขอบคุณขอบใจที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ